สวัสดีครับท่านที่เคารพครับผมวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่เป็น ผู้ดำเนินรายการแทนน้องหญิงไป ช่วงแรกก่อนนะฮะเพราะ บรรยากาศดูจะแปลกๆไปนิดนึงแปลกตาไปนิดนะฮะแต่ก็คงไม่น่าจะเป็นที่แปลกใจแล้วครับเดี๋ยวสักครู่น้องหญิงกำลังเดินทางมาร่วมรายการนะครับเพราะเสาร์อาทิตย์นี้น้องหญิงเขา จะต้องเดินทาง ไปเมืองเลยฮะไปบ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองเลย มีธุระภารกิจด่วนไปได้เมื่อวานครับนี่ตอนนี้ลงเครื่องมาแล้วครับกำลังเดินทางเข้ามาที่สถานีอยู่ผมก็ขออนุญาตที่จะดำเนินรายการคุยไปเรื่อยๆก่อนเมื่อกี้เราได้เห็นฟังเพลงลิงแก้แหไปนะฮะก็ได้เห็นบรรยากาศอะไรที่ซึ่งคลับคล้ายคลับคลาผ่านหน้าผ่านตาท่านที่เคารพไป พอสมควร วันนี้ช่วงแรกผมคงไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวฮะแต่จะคุยในเรื่อง ในบริบทบางอย่างที่พี่น้องได้เห็นกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงและก็สัมผัสเห็นใน ภาพจริงของท้องสนามหลวง โดยกรุงเทพมหานคร เหมือนกับนัยยะที่ว่าถ้าเรามองกันที่ผ่านมาที่เหมือนที่ผมพูดให้ฟังฮะ ก็คือกรุงเทพมหานครน่าจะมีส่วนรู้เห็น แกนๆอยู่บ้างว่าอะไรเป็นอะไรทำไมต้องมีรถน้ำรถดูดอะไร ช่วยกันบริการกันเต็มที่ว่างั้นนะฮะ ทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งหมวกเขียวหมวกแดงดาวแดงก็อยู่กันอย่างสุขีสโมสรก็ได้ข่าวว่าได้ถอยทัพไปบางส่วนแล้วในกลุ่มของคุณชัยวัฒน์ สินธุวงศ์อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็รู้สึกที่น่าจะยินดีก็คือว่า ศาลโคกเรียกไป รายงานตัวนะฮะเพราะคงผิดเงื่อนไขศาลแต่ผมก็ยืนยันกับท่านได้ฮะศาลก็คงไม่ได้ริดรอนสิทธิ์ในการที่ให้เข้าคุกเพราะว่าคงคุณชัยวัฒน์ก็คงไม่ได้มีเจตนาละเมิดคำสั่งศาลเอาผลจะออกมาอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกเราเสื้อแดงก็ถอนประกันทันทีครับ วันนี้ผมขออนุญาตที่จะ <coughs> ให้พี่น้องได้รู้จักคนที่ท่านคุ้นเคยโดยเฉพาะพี่น้องเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ผมมีเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องเป็นทั้งลูกพี่ด้วยนะครับ อดีตประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับอดีตผู้นำนักศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหงวันนี้ท่านนั่งอยู่ในฐานะที่เป็น สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตห้วยขวาง คุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือหรือออสของพี่น้องชาวห้วยขวางสวัสดีครับคุณประเดิมชัยครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
เป็นไงบ้างฮะเห็น <laughs> ได้ข่าววันนี้ พรรคพวก
ก็เท่าที่ผมได้ ติดตามมาโดยตลอดสำหรับในเรื่องของสถานการณ์ที่สนามหลวงนะครับที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับไปใช้พื้นที่ในสนามหลวงซึ่งผิดเงื่อนไขตามที่กรุงเทพมหานครได้ประกาศนะครับ ห้ามใช้ชุมนุมทางการเมืองหรือว่าห้ามไปกระทำการใดๆที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่นะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพมหานครเองใช้งบประมาณไปถึง340กว่าล้านบาทนะครับไปปรับปรุงพื้นที่สนามหลวงใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้ใช้เป็น พื้นที่สำหรับรองรับให้ประชาชนเนี่ยใช้เป็นสถานที่พักผ่อนกลางเมืองนะครับใช้เป็นสถานที่ในการที่จะ ไปออกกำลังกายไปนะครับ เดินเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องการที่จะสร้างเป็นหน้าเป็นตาของเมือง
ไปเช้า ให้ไปได้เช้ากับเย็น
ก็มีเวลาปิดนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่สนามหลวงเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของผู้คนที่ไม่มีถิ่นที่พักอาศัย
เยอะ
นะครับก็เข้าไปบุกรุกไปอยู่นะครับไป หลับนอนกันเนี่ยนะครับเป็นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนั้นกทมเองก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยการประกาศเป็นพื้นที่ที่จะมีเงื่อนไขในการใช้นะครับและอย่างที่สองเราจะเห็นว่าสนามหลวงเนี่ยติดอยู่กับในส่วนของวัดพระแก้วนะครับหรือว่าพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราไปเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเยี่ยมชมที่วัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวังเนี่ยเยอะมาก
ใช่ใช่ ฮะ เยอะ
นะครับและตรงนี้เนี่ยเราเองเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นเมืองนะครับเมืองหลวงเป็นเมืองที่พูดง่ายๆว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มี เครดิตในเรื่องการของเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันเนี่ยนะครับทาง ผู้รับผิดชอบเองเขาพยายามที่จะสร้างนะครับสิ่งที่คล้ายๆว่าเป็นมิติที่ทำให้คนมองดูแล้วเนี่ยนะครับมันน่าที่จะมาเที่ยวอะไรทำนองนี้นะครับก็เป็นการสร้างรายได้เข้ากับประเทศชาติและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครเองก็ได้ประโยชน์จากนักท่องเที่ยวนะครับแต่จากการที่มีกลุ่มคณะบุคคลเข้าไปนะครับไปยึดนะครับพื้นที่ในการที่จะใช้ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในการที่จะเรียกร้องนะครับ โดยวัตถุประสงค์ใดก็ตามแต่เนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นการใช้โดยผิดเงื่อนไขนะฮะทางกรุงเทพมหานครเองนะครับโดยสำนักงานเขตพระนคร
อ๋อ ฮะฮะ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับที่จะต้องดูแลตาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบรักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรบการปกครองท้องที่2457นะครับ ประกอบด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าโดยการดูแลและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นที่สาธารณะของทรัพย์สมบัติของแผ่นดินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษสำหรับผู้ที่เข้ามาบุกรุกโดยผิดเงื่อนไขนะครับ
ครับ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเองก็พยายามมีความ พยายามที่จะได้ทำการประชาสัมพันธ์และก็พยายามที่จะได้เชิญชวนให้ไปใช้สถานที่อื่นนะครับซึ่งกทมก็เสนอพื้นที่ให้นะครับไม่ใช่ไม่เสนอพื้นที่ให้หมายความว่าการเรียกร้องสิทธิทางการเมืองเนี่ยเราก็คงไม่สามารถปิดกั้นได้เพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ในกรอบที่นะครับจะต้องไม่สร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับบุคคลอื่นถูกไหมฮะแต่การกระทำนะครับของคณะบุคคลที่มาใช้พื้นที่ในคราวนี้นะครับก็ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ไปอยู่นานมากอยู่
ก็ประมาณ 3 เดือนแล้วครับประมาณ3 เดือน
ผมคิดว่าที่อยู่ไปอีกสักหน่อยท่านนิโรธผมคิดว่าครอบครองปรปักษ์ได้แล้วนั่นน่ะ
ครับ
เผลอๆน่าจะออกโฉนดให้ก็ได้
เห็นว่าในวันนี้นะครับผมได้รับการรายงานข้อมูลล่าสุดก็คือว่า เมื่อตอนต้นพี่หมูบอกว่าการที่กทม ไปดูแลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการให้การสนับสนุนเรื่องรถน้ำรถสุขาเลยนะครับ
อ่า อ่า
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าคือถ้านะครับไม่มีสิ่งของเหล่านี้ไป support เนี่ยผู้คนเหล่านี้ก็จะใช้พื้นที่สนามหลวงในการที่จะถ่ายจะปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะสร้าง
อ๋อ สร้างส้วมสร้างห้องน้ำกันเรียบร้อย
มันก็จะกลายเป็นปัญหาของเมืองเยอะขึ้นมามากนะฮะก
อืมครับ
ทมก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการ ช่วยดูแลในเรื่องการรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็
ครับ
ด้วยหลักมนุษยธรรมนะครับก็ไปดูนะครับแต่สิ่งที่ผมได้รับรายงานในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างยิ่งก็คือว่ารถสุขารถน้ำต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นรถที่มาจากเงินภาษีของประชาชนนะครับวันนี้นะครับ
อืม อืม ถูกต้อง
มีการเอาน้ำมันไปราดที่รถซึ่งเป็นทรัพย์สินของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชน
เหรอ โอ้
เนี่ยมีความพยายามที่จะไปเผารถ
เผา เผาทำลาย
นะครับเผาทำลายนะครับจะด้วยเงื่อนไขใดก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างสถานการณ์เรื่องของการจงใจในการที่จะทำลายทรัพย์สินของทางราชการซึ่งถือว่าเป็นเงินภาษีของประชาชนก็ตามแต่เนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ
เออ เอาไหนเขาบอกเขาอหิงสา
มันยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ว่าคือผมได้รับการรายงานจากท่านผู้ในการเขตพระนครวันนี้นะฮะก็ก่อนมาเข้ารายการเนี่ยผมก็ติดตามตรวจสอบอีกทีว่าโดยสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ได้รับการรายงานมาอย่างนั้นว่าในการนี้มีการแบ่งเป็นหลายก๊กหลายกลุ่มนะครับมีปัญหาความขัดแย้งนะครับมีความเห็นไม่ลงรอยไม่ตรงกันนะฮะซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องภายในแต่สิ่งที่ผมอยากจะได้เรียนผ่านท่านพิธีกรไปถึงท่านผู้ชมก็คือว่า
<laughs> อ่า อ่า อ่า
พวกเราเองในฐานะที่เป็นตัวแทนคนของกรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ
ฮะ
การที่ผู้บริหารเองได้ขออนุมัติงบประมาณนะครับเพื่อที่ไปแก้ไขปัญหาไปปรับปรุงไปพัฒนานะครับ ในที่ใดก็ตามแต่เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยในส่วนของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครไม่ค่อยได้ขัดข้องในเรื่องพวกนี้เพราะเราถือว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับล่าสุดนะครับเท่าที่ผมได้ติดตามดูในร่างงบประมาณปี
ครับ
2557 ที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภากรุงเทพมหานครใน
อืม
ประมาณปลายเดือนนี้นะครับประมาณวันที่ 24 กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็จะมีการพิจารณางบประมาณปี
ครับ
2557 ของผู้บริหารชุดปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการขอจัดสรรเงินงบประมาณอีกประมาณ 40 ล้านบาทไปปรับปรุงระบบไฟฟ้าที่สนามหลวงอีก
อืม อ่า
นะฮะอันนี้นะครับถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจะไปใช้ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เงินในกระเป๋าของผู้บริหารไม่ใช่เงินในกระเป๋าของพวกเราเพียงแต่ว่ามันก็เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับที่ท่านได้กรุณาเสียภาษีมาให้กับหน่วยงานนะฮะแต่การที่นะครับเราจะเอาเงินเม็ดเงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยเราก็อยากที่จะให้มันอยู่อย่างคงทนถาวรอยากที่จะให้มันคุ้มค่าถูกไหมครับ
ใช่ใช่ อืม ก็ คงไม่ได้เรื่องแปลกอย่างที่พี่วัดบอกนะฮะ ก็คือว่า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นจะก่อเหตุความวุ่นวายเอาน้ำมันไปราดหรือเตรียมจะให้มันมีการจราจรเล็กๆให้เป็นที่จุดสนใจ นะฮะก็ที่ผ่านมาก็ถูกจับโดยการที่มีเครื่องเทียมอาวุธเขาเรียกว่าที่ใช้เครื่องช็อตไฟ
ฮะ ครับ
นะฮะใช้220 โวลต์เนี่ยถึงตายนั่นน่ะ
ครับ
ก็คงเป็นเรื่องปกติแต่ก็คนที่มาจากวัดก็ไม่ใช่ว่าอหิงสาเสมอไป
ครับ
นะว่าชัยวัฒน์เองก็คุ้นเคยกันอยู่
ฮะ
ก็ไม่ได้มีเรื่องที่แปลกแต่ว่าถ้าตั้งข้อสังเกตเหมือนที่ พี่วัดบอกเนี่ยก็คือว่า ท่านผู้ชมครับถ้าว่ากรุงเทพมหานครจะจัดงบประมาณในการที่จะไปทำ <coughs> เขาเรียกให้เพิ่มแสงสว่างในบริเวณสนามหลวงหรือท้องสนามหลวงหรือปริมณฑลตรงนั้นนะ ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกแต่จะเป็นที่ครหาว่าอ๋อคุณก็อำนวยความสะดวกทั้งน้ำทั้งไฟทั้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะให้มันมีแสงสว่างในยามค่ำคืนนะฮะ แต่ผมก็เป็นห่วงว่าทำไมกรุงเทพมหานครไม่ใช้ไม้แข็งในการที่ผลักดัน ให้คนที่อยู่ไม่จำเป็นจะหน้ากากขาวหน้ากากเหลืองหมวกเขียวดาวแดงแล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่เป็นกลุ่มของชัยวัฒน์ที่ตอนนี้ก็ยังมีกระจัดกระจายอยู่ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณก็มีอำนาจในการแค่ไปรังแกคนที่เร่ร่อน นะเอาเถอะมันเป็นกฎระเบียบข้อกฎหมายก็ต้องปฏิบัติหรือไปไล่ไปจับพวกเขาเรียกว่าพวกค้าประเวณีนะใต้ต้นขนุนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งหรือไปจับแม่ค้าขายอาหารนกพิราบ
ครับ ครับ ฮะ หับเล่แผงลอย
เรียกไปมาก็ถามนั่นแหละว่าทำไมกรุงเทพมหานครไม่ใช้ไม้แข็ง
ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเบื้องต้นที่กทมใช้งบประมาณไปปรับปรุงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีการในการตรึงกำลังนะครับโดยใช้เทศกิจเนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น
อืม ครับ
เจ้าพนักงานนะครับที่อยู่ในการกำกับของกรุงเทพมหานครนะครับเข้าไปตรึงกำลังในเรื่องการที่จะดูแลจัดระเบียบเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีคนเข้าไปบุกรุกหรือว่าเข้าไปนะครับใช้โดยผิดวัตถุประสงค์นะฮะ
อืม ใช่ใช่ อืม อืม
แต่จากการที่ผมได้พยายามที่จะได้สอบถามหรือว่าหาข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้
อืม
ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทางเจ้าที่เองเนี่ยเขาก็ จะบอกว่าเป็นเรื่องที่แก้ตัวหรือเปล่านั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะท่านผู้ชมผู้ฟังจะได้พิจารณาก็คือว่าเขาก็บอกว่าโดยอำนาจหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการเนี่ยเขามีขั้นตอนในการปฏิบัติ
อืม โอ้เข้าใจ
นะ นั่นหมายความว่าการที่มีผู้ไปบุกรุกไปผิดพรบรักษาความสะอาดเขาก็ออกเป็นประกาศหลังจากออกเป็นประกาศเสร็จก็ออกเป็นคำสั่งให้ออกถ้าไม่ออกนะฮะก็ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานนะฮะที่ไม่ออกก็มีโทษตามกฎหมายทั้งโทษปรับทั้งโทษจำนะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยก็คือว่าใช้ในส่วนของกฎหมายที่ดินกฎหมายปกครองท้องที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
<laughs> เออ อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นคือแน่นอนว่าถ้าพูดถึงขั้นตอนในการปฏิบัติในฐานะเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับก็ถูกครับ
ถูกต้อง
ไม่ผิดนะครับ
สาภายใน30 วัน
อะไรเงี้ยนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นที่แคลงใจหรือที่คนสงสัยอย่างที่พี่หมูบอกก็คือว่า ในตอนต้นเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเข้าไปจัดระเบียบสนามหลวงตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับผู้ค้านะครับผู้คนเร่ร่อนนะครับ
อืม อืม
คนที่ไปทำมาหากินโดยผิด กฎหมายนะครับไม่ว่าเป็นพวกค้าประเวณีอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
คำถามที่ตามมาคือว่าทำไมคุณใช้วิธีการในการตรึงกำลัง
ใช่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 
ถูกไหมฮะ ตอนต้นที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้ามาตอนแรกๆเลยเนี่ยนะครับยังไม่มีการถึงขั้นกับกางเต็นท์
อ่า กางเต็นท์โอ
ยังไม่มีการปลูกสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังมีการยึดเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยนะครับก็ยังเข้ามาจำนวนไม่มาก
้ ไม่มาก
นะเบื้องต้นก็ยังไม่มากนะฮะแต่กทมเองก็ไม่ได้เลือกใช้วิธีการในการที่จะผลักดันออกไป
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
สรุปได้ไหมว่ารู้เห็นกัน
เบื้อง ก็ถ้าจะคิดอย่างนั้นนะครับผมว่ามันก็มีส่วนเหมือนกันนะฮะ
เพราะผมเห็นขนาดงานวันวิสาขบูชา
ครับ
เขาก็เฉยไม่เกี่ยว
ครับ
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จมางานราชพิธีพืชมงคล
ฮะ
กูก็เฉยไม่เกี่ยวมันชี้ให้เห็นไงมันชี้ให้เห็นอย่างท่านอย่างออสอยู่ในสภากทมเนี่ย
ครับ ครับ
แทนที่พวกแม่คงแม่ค้าขาย <laughs> เขาเรียกอะไรข้าวโพดแห้งโยนให้นกพิราบกินเนี่ยนะฮะหรือร้านก๋วยเตี๋ยวแถวหน้าวัดพระแก้วตรงนั้นนะฮะเห็นพวกเทศกิจเอาตะบงกระบองไล่ทุบเอารถปิกอัพมาเก็บขนกันเต็มที่
ฮะ
ที่จริงมันทำได้ถ้าเพราะที่จริงที่ถามว่าทำไมถึงทำได้เพราะอย่างน้อยๆที่สุดผมก็เห็น นายตำรวจใหญ่ๆที่เป็นถึงรองผู้ว่าหรือรองหรือที่ปรึกษา
เป็น รองผู้ว่า